ตึกแดงสามตัว
ก็เล่นตึกแรงกันโอเค
ตึกแดงแล้วก็ ตึกตรงนี้สองตัว ไอ้ตัวเดียว
บนเขาสี่ตัว
บนเขาหนึ่งตัวสี่เลยเหรอ
เขามากเหลืองสี่ตัว
บนเขาฝั่งนี้นะ
อ๋อ มีบนเขาไอ้เนี่ยตรงที่ชูบตัวหนึ่ง
อืมตึกอิฐตรงข้ามกูที่ไม่ใช่ข้างที่ไม่ใช่ตรงแอนอะตัวหนึ่ง
กูซ่อมคีย์บอร์ดไงให้คีย์บอร์ดเบิ้ลวะเย็ดแม่
ความลับของมึงอะคือมึงไม่ได้ซ่อมมัน
ยังไม่ได้
มึงแค่ทำให้มันแย่ลงกว่าเดิมเว้ย
มันยิงกูแล้วไงไอ้เหี้ย
ไม่กูจะจูนมัน ให้มันกดดีไหมตอนนี้มันกดดีมากเลยนะ ดีกว่าเดิมอะแต่ว่ามันเบิ้ลบางปุ่มกูต้องไปแก้ใหม่กูยังไม่ใส่เคสเลยนะไอ้ปานกูบอก กูเล่นตามรูปเลยกูแค่เอาปุ่มสวิตช์แปะแปะนั่นอะ
เหี้ย
แล้วเขาล่างผมกับตัน ผมทำมันพัง
ไม่พังตอนแรกกับพังไอ้ขาสวิตช์หักไปสองตัวแต่มีเดสวิตช์ทดแทนอยู่ โดนหัวไปสองนัดไม่น็อกคุยใส่หมวกสามอีก
สามมาจากไหนวะ
เย็ดแม่ กระบอกแตกอย่างน้อยหมวกมันกระเด็นไปตัวนึงอะ อุ้ยยิงตัวกูนะกูยิงหัวกูนะเลือกเอา แลกกันคนละสองยกกูไม่มีสโคปด้วยวันนี้
กูมีคนสี่อยู่ ตรงไหนวะ
ตึกแดงตึกแดงตึก
มีใครโดดกระจกอะเทน
ไม่ได้โดด
เดี๋ยวมันโดด
มันไม่ปานมันเอ้ย มึงฟาร์มชั้นสองด้วยนะปานไม่ได้ฟาร์มนะ
อืม
กูอยู่กับใครวะไอ้ปานไปเนี่ย
ว่ากูอยู่กูอยู่กับมึงอะเออ
ใช่ใช่
กูไม่ได้ฟาร์มชั้นสองนะฟาร์มเลย
ตึกนี้ก็มีคนนะ
นี่มีคนสี่อยู่เนี่ย
บนเขานู้นอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้
เฮียมีเปล่าสามสองที่นี่หว่า มีเก็บเสียงเลย เสียงนี่นะอยู่กับคนสี่อะ
กูต้อง จำไฟใหม่อีกแล้วมึงนี่ <laughs> จูดไฟอีกแล้วกู คีย์บอร์ดกูที่จำไฟเอานะเนี่ย จำไฟใส่ใหม่
เฮ้ยแม่งขับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันยิงรถกระบะวะตึกเนี่ย
ตึกแดงไม่คมนะเว้ย
โอ้ย
จากการวัดที่กูหรอก
บนเขานู้นยิงกูไอ้เหี้ย
ไอตัวเนี้ยคม
บนเขานู้นยิงกูฝั่งบนนู้นเลยอะ
เฮ้ย
มาก่อนดิ
ชูเบงชูเบง
กูไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนแต่มันอยู่บนเขาอะ
น่าจะอยู่ตรงร่องที่เรายิงไม่ได้เว้ย
แถวๆเนี้ย
เฮ้ยมีตัวขี่รถกระบะขึ้นไปอยู่
ร่องที่มุมกับกูยิง
เขามากเหลืองนะเขามากเหลืองอะ
อืม
<coughs> น่าใจตัวที่อยู่ตัวเดียวแหละที่กูบอก
อะไรมีตัวขี่รถขึ้นไป
ตีมันก็
โอ้โหแม่งยิงเข้าแต่หัวกูเหี้ย ก่อรถไปนิดเดียวเอง
คุณภาพวะคุณภาพวะ
อืม
หรือว่าจะเป็น pro player กันนะ
เจอละมุมนี้เลย
โอ้ยแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกดแท็บ
อืม
เนี่ย
เฉย
mark กูเลย mark กูเลย
เห็นละเห็นละตรงนี้เลย
โอเค
โอ้ยคนละตัวกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้โหมันได้
มีกี่ตัวเนี่ย
โอ้ยเหี้ยยิงแม่นสัตว์ไอ้เหี้ย
โผล่มากูไม่เห็น
ยิงแม่นจัดอะ
เอ้ยเอ้ย
โดนไปสามนัด
โอ้แป๊บ
ไม่น็อก
อืม
เดียวเจ็บเลยกู
อุ้ยไอ้เหี้ย
ที่มึงแม่นสัตว์
แม่งยกแบบกู
มันมีตรงอื่นอีกอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยิงกูอยู่
เออ
แม่งยกสวนแบบกูเลยกูก็จะสวนแบบมันไอ้เหี้ย
ไม่ของจริงอะ <chuckles> ที่กูโผล่ไปแป๊บเดียวกูโดนสามนัดอะ
ที่กูหลบมึงอยู่
กูให้มาสามนัดเหมือนกันไอ้กูอยู่ข้างล่างไอ้ปาร์ตกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
อ้าว
<laughs>
แล้วตึกแดงนี่ยังไงเนี่ยยังอยู่ไหมวะเนี่ย
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งอยู่บวกหนึ่งใช่ปะ
กูยังมองหามันไม่เจอเลยเฮ้ยฉันไม่เล่นกับนายแล้วฮะ
อืม
ไม่มุม
ยากไอ้เหี้ย
mark กูกับไอโอมเลย
นั่นแหละเมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึ่งอะอีกตัวหนึ่งชุดอะไรไม่รู้อะ มันยิงอยู่
กูยังไม่เห็นชุดเลยไอตัว MK12 ยิงอย่างคมเนี่ย
ชุดดำสองตัวชุดขาวตัวหนึ่ง
ตรงนี้เลย
ตัวคาชุดดำนะที่กูยิงด้วย
คาน็อก
อยู่ไหนน็อกอยู่ไหน
สวย
mark หน่อย
มึงมากูมากูเลยมากูเลยไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอเค
เชี่ยคิดว่าจะไม่โดนแล้วน่ะ น่าจะเจ็บอยู่แล้วป่าวะมันเหมือนไม่โดนหัว
ไม่ปั๊มยาเหรอ
เหมือนไม่โดนหัวตอนกูยิงอ่ะ
เออ
โดนหัวโดนหัวขึ้นดอกหัวอยู่เออขึ้นดอกหัว
เอาเหรอ
โอ้ยเฮียกูเห็นมาแล้วต้นไม้บังไอ้เฮียกูว่า
อยู่
เหี้ยตึกแดงก็ยิงไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่ชัด
ไอ้ตึกแดงตัวเดียวอย่างเงี้ยตัวเดียวสองตัววะ เหมือนตัวเดียวเลยตึกแดงอะ ได้ยินเสียงละอยู่ห้องนี้ชัวร์
สัตว์โอ้โหพี่เล่นผมแรงเลยนะครับ สัตว์
นี่ไงกูว่าละ
ไอ้เหี้ยมันไม่เน้นหัวกูเลยอะเน้นตัวกูอะฮะ
ตึกแดง mark กูนะ ชั้น mark กูเลย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
แม่งสลับกันยิงเลยเหี้ย
เออกูไม่ยิงมาแล้วไอ้เฮียกูพอแล้วไอ้เฮียยิงโดน
แม่งเน้นตัวว่ะ
ยากกว่าเหี้ย
สัตว์ใครก็ได้ตัดต้นไม้ข้างหน้านี่กูออกทีนี้ เฮียมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้
กูยิงตึกแดงเลยสัตว์
กูไปเล่นกับมึงแล้วไอ้เฮีย
<laughs> งอนนี่อะไรมัน
งอนงอน
งอนอะไรเอ้ย
เหี้ย
จู่ๆก็ไปงอนมันเฉย
ห้องนี้ก็มีนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย
แสดง ตึกแดงสองตัวเลยงั้นอะ
สัตว์ติดคือ
หรือว่าตัวเดียวอะ
โอ้ยกูน็อกอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
อีตัวในตีหนึ่งเลยเหรอ
บอกแล้ว
แม่งมาเล่นหัวกูแล้วไงไอ้เอ้ย
จะยิงเลย ยากไอ้เหี้ยมุมเรามันไม่ได้ดีเหมือนมันอะ
คุยเอ้ย พอกูไปเล่นกระตึกแดงแล้วฮะ
เป็นคุณตี้คุณตี้กับตึกแดง
เออไม่เล่นกับมึงจริงๆแล้วไอ้เหี้ย
กูปล่อยมึงแล้ว กูปล่อย
ไม่
คุณตี้
มึงแล้ว
ไหวแล้วไอ้
คุณตี้
ยิงกระตึกแดงดีกว่ากูบอกเลย
สัตว์ เออ
ตึกแดงคุณตี้เว้ย
มึงไอ้เหี้ยน่าเสียเวลาเปล่า
ไอ้เหี้ย ไปแล้วไปเลยเดี๋ยวละไอ้เหี้ย
ตีกู ตีกูงอนที่อะไรกันเนี่ย
<laughs> เราเสียเปรียบไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่ง ยิงคมชิบหาย
เล่นดาโคนอฟน่ะ
อุ้ยกอดสามเลยเหรอ
ตึกแดงอยู่ไหนวะ
M4 กับดาโคนอฟ
ชั้นสี่เลยนี่เนี่ยห้องนี้
อย่างงอนมานะบอกก่อน
<laughs>
กูไม่มีหมวกแล้วเนี่ย ไม่เจอวะ
ไม่เห็นตึกแดงในพายุทะเลทรายมาวะเนี่ย
เลยกูไปฟาร์มของนี่ก่อนนะฮะ
มันแบบแวบๆอะมันไม่ค่อยโผล่ไปเท่าไหร่
ไหนวะมึงยิงตรงไหนวะที่บอกต้นไม้ติดต้นไม้เนี่ย มึงยิงชั้นหนึ่งร้อยบาท
เออ
อืม กิ่งมันอยู่ตรงกิ่งไม้บังพอดีอะมองไม่เห็น
แล้วมึงยิงจากอีกมุมหนึ่ง อะไรกูอยู่ในตึกทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ แม่งไม่มาโซเปโซเลยวะ
เนี่ยเจอข้ามไม่ชอบตายฮะมันเข้าไปทุกที่
เซอร์เฟเซอร์
ไหนมาดิกูอยากมาโซเปโซอ่ะ มาโซเปโซ
แต้มแรมสักหน่อยดี <chuckles> เหี้ย ยิงจังเลย
ไหนวะตึกแดงกูไม่เจอสักตัวเลย แบบไม่เห็นเลย
มันมัวแต่รูทของมันไม่ทำอะไรเลยอะ
นั่งอยู่ในกำแพงเลยว่าตึกแดง
โอ้นี่ไงยิงมาละ
อ่ะ ยิงมาละ
อยู่สองตึกเลยตึกแดง
กูหาไม่เจอเลยชั้นไหน
จริงๆกูว่ากูต้องจำไฟใส่ใหม่แล้วเนี่ยคีย์บอร์ดกูเนี่ย ไม่แปลกๆละ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไหนวะ
นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย ขอขึ้นไปไว้ชั้นสามอีกรอบเลย แม่ ไม่เข็ดหรอกกูอะ
หมวกสองไปได้หมดวะ
อ๋อโดดลงมานี่แหละ
เหี้ย
ตรงนี้สองตัวเลย วิ่งเข้าตึกนี่ตัวหนึ่งตึกขวาตัวหนึ่งอยู่ตึกซ้ายตัวหนึ่ง เฮ้ยหน้าต่างนี้เลย ล่าสุด
ว้ายไม่โดน
อุ้ย ตรงไหนอ๋อไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างตึก โอ้ยแล้วกูน็อกเยอะมากแล้วกูน็อกเยอะมาก ไอเทนเพื่อนกูอยู่ข้าง
โห
โอ้ยพวกมึงก็เก่งกันเกินมึงชวบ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 เนี่ยไอ้เหี้ย
บนเลย ข้ามกำลังข้ามมาตึกเนี้ย
ไม่นิ่งให้กูเลย
แบบกูไปปาด
เออแม่งชวบชวบไอ้เหี้ย
กำลังข้ามมาตึกมากู
เออข้างล่างเห็นละ
อ่าฮะ
ไข่วะน่ะคนละตี้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัสแม่งยิงหัวกูอีกแล้วหัวก็ไม่มี
มันวิ่งไปไหนละมันวิ่งไปไหนละ
กำแพงอะกำแพง
กำแพงกำแพงไหนวะ
หุยเอ้ยกูไม่ยิงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
คนละตัว
รอกูได้คูณหกก่อนเถอะ
คนละตัวเหรอ
ไม่ตัวที่วิ่งอ่ะตัวที่วิ่งอยู่ไหน
ก็ตัวเดียวกัน ก็นั่นแหละม้าเขียว
อันนี้ไม่เห็นล่ะ
มันวิ่งไปหลังกำแพงแล้วเนี่ยๆอยู่กำแพงกันน่ะเนี่ยๆๆ
โอเคกำแพงยังมีอยู่ อ้าวแล้ว mark เหลืองไม่มันวิ่งกลับแล้วเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยเอเทน
ไอ้มันยิงกูเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ตรง mark เขียวมีเว้ยแต่ ไอตัวที่ข้ามฝั่งมาตึก mark เหลืองอะมันวิ่งกลับแล้วเหรอ
มุมมึงน่าจะไม่เห็นน่ะ
มันมีตัวที่ข้ามฝั่งมาไงผมไม่รู้ว่าวิ่งกลับเปล่าแต่กูจำการแต่งตัวมาได้กางเกงออกฟ้าๆหน่อยปะ
ไม่กลับนะไม่กลับมันยังอยู่มันไปหลังตึกแดงแล้ว
ฟ้าขาวๆอ่ะ ฮะ เฮ้ยเราคุยเรื่องเดียวกันเหรอ
ไอตัวที่มันวิ่งข้ามฝั่งมานะเพื่อน
ข้ามฝั่งไปไหนล่ะ
ข้ามมา mark ตึก mark กูอะ
มึงเห็นไหมว่ามันมีตัววิ่งข้ามฝั่งไอเทน
แต่ว่ามันวิ่งกูเห็นมันมีคนวิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับไปนะวิ่งมาตึกแดงอะ
อ๋อเออก็น่า
เอาก็คือมันวิ่งกลับนั่นแหละเออที่กูอยากได้คำตอบคืออย่างนี้เว้ย
จะใช่แหละ
ก็กูไม่รู้ตั้งแต่แรก
เพื่อน
เออ
ไง
นี่เลย
กู เพื่อนกูงอนมั้งนะมึงดูนี่นะเงียบกริบเลยแหละไอ้เหี้ย
น็อก mark กูน็อก mark กูน็อก
ไอ้สัสเอ้ย เหี้ย
ฝากเพื่อน
กู
โดนตรงไหนกันน่ะ
กูหน่อยเว้ยไอเทน
<laughs> ไอเราน็อกกันไม่พักเลยเฮีย
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
ฝากเพื่อนกูหน่อยด้วยไอเทนจริงเพื่อนกูงอนไม่ไหวแล้วเนี่ย
นั่นดิ
กูไม่เล่นกับแม่งแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เสิร์ชเจอกูท้ายกงแล้วกันถ้าเกิดพวกกูยังรอดอยู่อะ
มากู มากูชุบแล้วนะ มาร์คกู mark เขียวอะชุบไปละ
เห็นแล้ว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 
วิ่งไปหลังตึกละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไปฟาร์มของแล้วฮะเฮ้ยมันขี่รถมาเหรอ
ไม่ได้ฟาร์มเหี้ยเลย
แต่มีคนขี่รถมา
ฮะ ทุกทางเลยไม่ได้เราเนี่ยตอนเนี้ย
จะมาทำไมวะ
โอ้แล้วกูไปแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้กูจะไม่พูดแล้วนะแบบมาเกมเลย
ยิงตรงไหนก็ไม่ได้ <chuckles>
โอ้ยเก่งกันเหลือเกินไอ้เหี้ยเก่งกันเหลือเกิน
ไม่ไหวแล้ว เออ
<laughs>
เก่งมันชิบหาย
เพราะมึงกลัวจะไปยิงไก่ไงเจอคนแล้วยิงไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออ
มัวแต่ยิงไก่กันเลยควาย
<laughs>
เจอคนละเออเลยไอ้เหี้ย แต่จริงไม่โดนเลยได้โดนอยู่
เออยิงแต่ crossbow อะ <chuckles>
เอ อ
ไอ้เหี้ย
เอาว่านี้มีคนฟาร์มแล้วด้วยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
กูไงกูเพื่อนกู
อ๋อ
พวกกันทั้งนั้นหลอนหมดแล้วเลยดูดิ
ยิงไก่เยอะเกินไง
หลอนหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่เก็บเสียงเออาร์นะ
โอเค
เอามีรถไหมเนี่ย
มีเหี้ยไม่มี
มันน่าจะไว้เอาไปคันหนึ่งมั้ง
โอ้ย โอ้โหใครมันเอากระเป๋ากันวงมาซ่อนกันสองอันเลยวะ
แม่งแต่ละตัวยิงกูไอ้เหี้ยยิงโดนแต่หมวกไอ้สัส
เหี้ย
กูโดนยิงกูน็อกรอบเดียวกูยังไม่น็อกอีกเลยเนี่ยเอ๋มึงน็อกเอาน็อก
กูน็อกไปสามรอบเนี่ยไอ้เหี้ยน็อกเอาน็อกเอาเลย น็อกสี่เนี่ยถ้ารอบที่สี่เนี่ยกูไปเลยนะเนี่ย
กูมีกูไม่น็อก
ไอ้สี่มึงซ้ำไม่อมเลยด้วย เอาชิปไปเก็บชิปให้ไวเลยไม่ต้องชุบอ่ะ เพราะไงรอบที่ห้ามึงไม่ได้ทันมันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ไปหัวตัวนู้นเดือนนะบ้าคนรวย
จะบีบไปแกไอ้เหี้ยเรากูว่าเราตายวงอีกซะแล้วมั้ง
ไม่มีรถเลยเหรอ
ไปไปกูปล่อยพวกมึงไปก็ได้ปะไปเล่นเกมยิงไก่ปะไอ้เหี้ย
<chuckles>
เยส ดูทรมานชิบหายนะชีวิตมึงเนี่ยจากยิงไก่เสร็จ
ยิงไก่เสร็จมาจับปืนต่อ
กูทุบแท็บก่อนแป๊บนึง ไม่มันเปิด โอเคแท็บกูไม่เปิดละ
เอ้ยมีรถไป ไปเข้าวงกัน
โอเคเบิร์เหมือนเดิมไม่เหี้ยหนักกว่าเดิม
ไป let's go let's go โอ้เสียดายรถนี้ยังอยู่
มี buggy ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยต้องใช้อันนี้เก็บก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตฟาร์มก่อนเพราะกูไม่ได้ฟาร์มเลยเมื่อกี้นะกูฟาร์มอยู่ชั้นเดียวแล้วกูไม่ได้ออกจากตึกตลอดกาล เอาเต็มว่ะ พร้อมละ
ไป
แล้วพวกมันก็นิ่งไปเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่เต็มมาเลย
น่าจะไปแล้วแหละ
ไปแล้วล่ะ
อ๋ออ๋อนะ
เราก็ไปกันบ้าง วงจะสี่แล้วด้วย
กูลืมเปลี่ยนหมวก
เพื่อน
หมวกกูเหลือ 3
กูยังหมวกหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
กูโดนพกยิงนัดเดียวกูก็หมวกกระเด็นเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดูตี้เราเลย
โอ้ย หมวกบางๆทั้งนั้น
ใส่หมวกกันปัญญาอ่อนชิบหายเลยอ่ะแต่ละคน
เฮ้ยกูหมวกกันน็อกไอ้เหี้ย หมวกกันน็อกในอลิ
มี first aid ให้สองอันนะ
เอาอะ
ในรถ ขยะน้อยอะ
กูขายจะหมดแล้วเอ็นไม่ต้องห่วง
กูขาย skin หมวกทิ้งไปหมดแล้วอ่ะเหลือแต่ของฟรีอ่ะ
โอ้โหย เห็นปะ <laughs> ข้างหน้าน่ะ
อ๋อเหี้ย
การปะทะดูเดือดแล้ววันนี้วีไปเสริมอีกไอ้เหี้ย
อันนี้กู จะฝากของฝากให้มันหน่อยอะ
แล้วมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าดีฟอย่างนี้สิ อย่าดีฟอย่างนี้สิ
เฮ้ยมันได้มีฝั่งเดียวด้วย
โอ้โหเต็มเลยเหี้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
โอ้เต็มเลย
กี่ตี้เนี่ยตรงเนี้ย
ขวาบ้านนี้ก็มี
<chuckles> พี่กะจะไม่เข้าวงกันเรื่อยๆเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งกะจะเล่นกันอย่างเดียวเลย
โอ้ย
อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ไม่ว่าใครเข้าใจไหมอย่า
กูไม่อยากอย่างนี้นะ บ้านมากูก็มีเหี้ย
ปะทะเดือดที่ผ่านเลยโหเต็มไปหมด
เฮ้ย
อย่าทำอย่างนี
มรสิตนี่มีแต่พวกโหดๆมาได้เหรอวะ
้ เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกปีศาจมันหยุดงานกันเฮ้ย
อย่า
เอ้ยโอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอม
เมื่อกี้มันคือการหลบกระสุนไป
ไปโดนแล้ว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 
ตัวใกล้ก็มีตัวใกล้ก็มี
โอ้ยไปอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ดูสิใครจะล่นรถก่อน
รถเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กูวิ่งเลยไอ้เหี้ย อะ
มันอยู่บ้านเลยใช่ไหมบ้านใกล้ๆเนี่ย เพราะมีเหมือนมีรถจอดเลยบ้านใกล้ๆเนี่ย เออใช่มีคน
เย็ดแม่กูขับโคตรปกติไอโอมขับยังไงเนี่ย
เออ เกมไม่รักกู
โอ้ย
นี่กูดิฟด้วยกูดิฟด้วยเนี่ย เฮ้ยมอไซค์
ข้างล่างยิงข้างล่างยิง
อืม
ตรงนี้เลย มาเขียว โอ้โหบ้านนี้ก็มีไอ้เหี้ย บ้านข้างล่างเรานะ
มีเพื่อน
กูล็อกหลบ
มันอยู่ตรงกำแพงนะไอสัตว์เอ้ยกูจะรอดไงน่ะไม่น่ารอดละ
ยิงโดนก็ยิงมายิงโดนก็ยิงมา
อ๋อตรงนี้ก็มี
ตอนนี้มันประกบข้างเราสองข้างสองทางเลย
บนเขา สองข้าง
โอ้ยให้กูไปหลบไหน
โอ้
โอ้
AWM
โหเหี้ย
ไอสัตว์
อุ๊ยโอ้โหยิงทะลุสโมก
จะให้กูไปอยู่ไหนเนี่ย
แล้วกูปาสโมกพอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ชีวิตรันทดว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหยิง
ตัว AW แน่เลยเนี่ยไม่ใช่ไหม
นี่ก็โหดเกินว่ะ
หมดเกลี้ยงไปได้แป๊บเดียว
เฉย สรุปรถไหลมาไถเฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห
โอเคอะ
ยอมตายเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาคิด เอาคิดอะไรมารอดเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงอย่างนิ่งอ่ะ กูดูกูยิงอย่างนิ่งอ่ะแต่กูยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้อะ
ไอ้สัตว์
เก่งกันจัง
มึงขับไปเจอให้ชม